ดีกว่า
สู่ข่าวอันดับที่ 2 กันเลยแล้วกันนะครับสำหรับข่าวนี้นะครับผมวิจารณ์น้องหมวยกัวซินวัยแค่ 12 ปีประกวดนางแบบอาชีพครับ
ค่ะ 12ตอนนั้นทำอะไรเนี่ย
เรื่องของวงการนางบงนางแบบนี่นะเป็นเรื่องที่แบบยิ่งเด็กยิ่งดีถูกไหมแต่คราวนี้นี่เด็กมากๆเลย 12 ปีเท่านั้นนะครับผมเหตุดังกล่าวนะครับ
เออ จริงเหรอ 12 ปีเอง
เกิดขึ้นที่งานคัดเลือกนางแบบและนายแบบนะครับอาชีพแห่งมณฑลซานซีครั้งที่
ค่ะ
11 นะฮะ
อืม
เกิดขึ้นที่เมืองไท่หยวนมณฑลซานซีประเทศจีนนะครับเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมที่ผ่านมานี้เองนะครับเมื่อมีการ
ค่ะ เด็กมาก
น้องคนนี้นะครับผมคือน้องหมวยกัวซินนะฮะวัยแค่ 12 ปีหรือบ้านเราคือป .6 ป.6
เออใช่
นั่นเองนะครับไปประกวดแข่งนี่นะครับ ซึ่งลีลาเดินแบบของเธอนี่นะฮะไม่แพ้มืออาชีพเลย
ไม่แพ้เลย
ได้รับรางวัลด้วยนะ เป็นรางวัลนางแบบยอดเยี่ยมไปครองเลยท่านผู้ชมครับ
อืม
น้องคนนี้เด็กมากๆเลยเห็นไหมหน้าแบบเด็กมากเลยนะฮะซึ่งประกวดครั้งนี้นะครับมีคนแข่งทั้งหมด 50 คนด้วยกันนะเป็นการคัดเลือกนางแบบเข้ารอบสุดท้าย
ค่ะ
6 คนเป็นตัวแทนของเมืองเนี่ยไปประกวดกับระดับประเทศของจีนเขานะฮะ
อืม ค่ะ
ซึ่งมีคนวิพากษ์วิจารณ์นะครับว่าการที่เด็ก
โอ้โห
12 ปีอย่างนี้นะครับใส่ชุดบิกินี่แบบนี้ออกมาสู่สาธารณชนเนี่ยเป็นเรื่องที่อาจจะไม่เหมาะสมนัก
ใช่
แล้วก็แบบปฏิเสธไม่ได้ว่าเป็นเรื่องที่แบบว่าคนเรายังใส่ใจเรื่องของรูปร่างภายนอกมากเกินไปอยู่
อืม
นะฮะจริงๆถ้าไม่คิดมากก็น่ารักดีนะนิวว่านะแป้งนะ
นะคะ น้องเขาคงมีความฝันน่ะ
เด็กๆมีฝันอยู่แล้วฮะอยากเป็นนางบ่งนางแบบนะครับซึ่งวง่การนี้ต้องบอกว่าแบบเริ่มตั้งแต่เด็ก
อืม ใช
ๆ เลยจริงๆนะต้องหัดเดินตั้งแต่แบบว่ายังเด็กๆเด็กๆอยู่พอโตมาก็จะเดินแบบว่าหุ่นดีๆอย่างเงี้ยลำบากแล้ว
ใช่ นั่นน่ะสิ
ก็อย่าไปคิดมากเลยครับผู้ชมครับ เห็นเด็กใส่บิกินี่อย่างเงี้ยตามสระว่ายน้ำบ้านเราเยอะแยะหมดเลยนะตั้งแต่อนุ่บาลนะครับ
ใช
แต่ว่ายังไงก็ตาม
ขนาดเด็กพี่นิวยังมองอ่ะ
ไม่ใช่แต่ยังไงก็ตามนะเด็กเกินไปเนี่ยก็ไม่ดีนะครับ รอให้โตกว่านี้ก่อนนะฮะประกวดยังได้เลยนะครับผมยังไงก็ตามเนี่ยช่วงอายุประมาณนี้เอาเวลาไปเรียนหนังสือออกกำลังกายดีกว่านะครับผมนะยังมีหลายอย่างให้ทำนะครับ
อืม อืม ใช่แล้ว
ประกวดนางแบบก็โอเค แต่ถ้ามันได้โปนะ
เออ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 
<laughs> นี่สำคัญมากๆเลยนะฮะสำหรับข่าวนี้ครับผม
ใช่แล้วค่ะผ่านไปนะคะอันดับที่2ตอนนี้เข้าสู่อันดับที่1 ของวันนี้กันเลยนะคะตำรวจสมุทรปราการค่ะปิดถนนฝ่าจับเด็กแว้นนะคะอายุต่ำกว่า18นี่อื้อเลยค่ะ
หนึ่ง โอ้โหครับ
ผู้สื่อข่าวนะคะรายงานว่าเมื่อเวลาประมาณตี 4นะคะสภ.เมืองสมุทรปราการค่ะแล้วก็สภ.สำโรงเหนือแล้วก็สภ.สำโรงใต้นะคะเขาเรียกว่าสนธิกำลังกว่า100 นายเนี่ย
ร้อยนายเลยนะ
วางแผนจับกลุ่มแก๊งจักรยานยนต์ซิ่งได้จำนวน53
ครับ
คันรถยนต์2 คันพร้อมจับกลุ่มเด็กแว้นในภาพนะคะ
เขาเดี๋ยวก่อนนะนี่เขาทำ
อายุ
planking กันหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาจับกลุ่มเด็กแว้นกว่า
<laughs> ไม่ใช่ใช่ไหม
50 คนโดยจากการตรวจสอบพบว่าส่วนใหญ่เนี่ยเป็นเด็กต่ำกว่าอายุ
ครับ
18 ปีนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยควบคุมตัวเด็กแว้นทั้งหมดนะคะไปทำการสอบปากคำพร้อมกับของกลางเป็นรถจักรยานยนต์แต่งซิ่งค่ะประมาณ 53 คันนะคะ
โอ้โหครับ
จากการ สอบถามผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรสำโรงเหนือนะคะเขาบอกว่าเปิดเผยจากการจับกุมแก๊งจักรยานยนต์ซิ่งว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะได้รับแจ้งคือชาวบ้านเนี่ยไปแจ้งว่าทุกคืนวันศุกร์แล้วก็วันเสาร์เนี่ยจะมีวัยรุ่นนะคะรวมตัวกันขับขี่แล้วก็แข่งจักรยานยนต์กันเสียงดังสร้างความเดือดร้อนสร้างความรำคาญเป็นอย่างมากนะคะทางผู้บังคับบัญชาค่ะจึงสั่งให้มีการวางแผนกัน
อืม กวนเมือง อืม อืม เออ
จับกลุ่มกันนะคะโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกฝ่ายค่ะส่วนที่กำลังกันร่วมกับเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะปิดเลยปิดล้อมถนนพื้นที่ถนนแบริ่งนะคะโดยนำกำลังไปดักซุ่มตามแนวถนนไว้ค่ะในขณะเดียวกันผู้ต้องหาทั้งหมดนะคะที่ถูกจับกุมเบื้องต้นนะคะจะถูกแจ้งข้อหาด้วย
ครับ เออ ครับ
นั่นก็คือขับรถทางสาธารณะโดยไม่คำนึงถึงความปลอดภัยและสร้างความเดือดร้อนความรำคาญให้กับผู้อื่นแล้วก็ไม่มีใบอนุญาตขับขี่รถจักรยานยนต์
อ๋อบางคนไม่มีด้วย
ใช่ขับขี่รถจักรยานยนต์โดยไม่สวมหมวกนิรภัยด้วยค่ะก็เป็นนี่นะคะเป็นภาพเด็กแว้น
โอ้โหนะ นี่เป็นสกอยแล้วครับอันนี้เป็นแฟนเขาแล้วครับเป็นผู้หญิงละ
แข่งซิ่งกัน อันนี้เป็นสาวสกอยแล้ว
นะฮะจริงๆแล้วเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบว่าต้องให้ความสำคัญมากๆเลยช่วงนี้นะมีข่าวหลายๆข่าวนะผู้ชมครับที่ออกมาเกี่ยวกับเยาวชนของไทยนะที่ทำแบบประพฤติตัวอาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่
ถูกต้อง ต่ำกว่า 18เอง
เช่น ล่าสุดมีเรื่องของรถเมล์ที่ถูกล้อมแล้วก็เขวี้ยงของขึ้นไปกันน่ะที่โรงเรียน
แป้งได้ดูข่าวใช่แป้งก็ดูข่าวเหมือนกัน
ใช่ไหม เป็นเรื่องที่แบบว่าพอโหแล้วพอไปถึงปุ๊บไปถึงที่สน.ปุ๊บพ่อแม่มารับตัวไปเนี่ยนะแบบโอ้โหกลายเป็นแบบหนุ่มน้อยตัวเล็กๆเด็กตัวเล็กๆแล้วพ่อแม่ก็มาร้องไห้กันอย่างเงี้ยเป็นเรื่องที่แบบว่ามีเรื่องของการรุมโทรมข่มขืนอีกวัยรุ่นเนี่ยนะฮะช่วงนี้นี่แบบว่าข่าวเสียหายเยอะมาก
ถูกต้อง คนที่ไม่รู้ไม่เห็นคนที่บริสุทธิ์ด้วยก็ต้องแบบว่าโดนลูกหลงโดนแบบว่าโดนไปด้วยอ่ะ
ถูกแล้วยิ่งมาขับรถจักรยานยนต์อย่างนี้นะฮะกลางคืนกลางค่ำกลางคืนอย่างเงี้ยเร็วๆนะครับผมไม่สนใจคนอื่นเลยเนี่ยนะ
ค่ะ
ขับรถอันตรายมากๆเลยรู้ป่ะหมวกกันน็อกไม่ส่งไม่ใส่เนี่ยล้มลงไปเนี่ยนะครับเกิดใหม่เลยนะน้องนะ
ถึงชีวิตได้
ชีวิตน้องไม่ได้มีค่าแค่นี้จริงๆนะครับใครนะครับที่มีญาติพี่น้องมีเพื่อนมีคนรู้จักนะฮะอยู่ในแก๊งอย่างนี้นะก็ดึงๆเขาหน่อยละกันเนาะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยมีข่าว
เป็นแก๊งเด็กซิ่ง
Fortuner อีกที่แบบว่าขับรถ Fortuner ป้ายแดงมาไล่ยิงเด็กแว้น
โห
แบบรำคาญไงมาได้ยิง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 ตายไปหลายคนเลย
ค่ะ
นะฮะทุกวันนี้นะครับทุกคนไม่พอใจอยู่แล้วแหละการทำอย่างนี้ของคุณนะครับผมเชื่อว่านะมีอีกหลายๆอย่างหลายๆเวทีที่มีโอกาสได้คุณเนี่ยแสดงออกอยู่แล้วนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกีฬาเต้น cover
ดนตรีประกวดร้องเพลง
ถูกต้องมีเยอะแยะมากมายเลยนะฮะก็บอกว่าให้ทำกันน่ะอย่าแบบไปทำอะไรที่มันแบบว่า
ค่ะ
เฮลเฮลตามเพื่อนน่ะซึ่งผลของมันไม่คุ้มจริงๆชีวิตน้องยังเด็กๆอยู่เลยเหลือตั้งแบบหูหลายสิบปีอะครับใช้ชีวิตเป็นคุ้มๆหน่อยให้มันแบบว่าถูกต้องนิดนึงแล้วกันปลอดภัยไว้ก่อนนะทำประโยชน์ให้ตัวเองกับพ่อแม่ด้วย
ค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะแล้วก็ขอวานผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยเขาเรียกว่าแก้ปัญหาจัดการเรื่องนี้แบบว่าจริงจังด้วยดีกว่าเพราะว่าแป้งเชื่อว่าไม่ใช่มีเฉพาะแค่สมุทรปราการอย่างเดียวคงจะมีทั้งหลายจังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะคะ
จริงจังเลย และที่สำคัญนะผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องของพ่อแม่
อ่าถูกต้อง
เด็กๆหลายๆคนนะครับจะโทษพ่อแม่ไม่ดูแลผมทำแต่งานไม่มาสนใจก็เลยไปอยู่กับ่เพื่อนแทนอะไรอย่างนี้นะต้องบอกนะพ่อแม่น้องๆเนี่ยนะครับกำลังออกไปทำงานหาเงินมาเลี้ยงพวกน้องอยู่อ่ะถูกไหมหาค่ารถหาค่าน้ำมันหาค่าข้าวค่าเรียนให้น้องๆอยู่เขารักน้องๆทุกคนแหละครับผมเห็นพ่อแม่สงสารพ่อแม่ในเวลามาร้องไห้ประกันตัวเนี่ยต้องสั่งไว้เยอะแล้วกันนะครับถ้ารักพ่อรักแม่นะฮะอย่าทำอย่างนี้เลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของต่างๆอ่ะขับมอเตอร์ไซค์ซิ่งก็ตามยาเสพติดอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่ใช อยู่ที่เราอยู่ที่เรา อืม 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 ใช่
เพลาๆไว้หน่อยละกันเพื่อพ่อแม่ของน้องเองนะครับผม
วันนี้พี่นิวดูมี
เอาล่ะ
inner มากเหมือนเคยกับเป็นแบบว่าเด็กแว้นมาก่อนแล้วก็เพิ่งสำนึกผิดได้อะไรเงี้ย
มันอิน <laughs> กลับใจแล้ว ลองพากเรือดูไหมคะปานซ่า
เออ ลองเลยนะ
พากเรือ
ทำไมอ่ะ
พากเรือไงที่แบบ
ลองพากเรือดูไหมคะ
ที่มัน เรือยาวแข่งกันไง
อ๋อ
มาแล้ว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 เอาพาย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 แซงแซงแซงอะไรอย่างเงี้ยก็มันเหมือนกันนี่เรื่องของหนังคุณบางซ่านี่เรื่องของหนังภาพยนตร์นะครับผมภาค
เออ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 เข้าใจแล้ว ซาวแท็กหรือว่าภาคไทย
หรือภาคไทยชอบอันไหนมากกว่ากันนะฮะ
ค่ะ
ภาคเรือเนี่ยก็อีกอันนึงนะเป็นภาคไทยเหมือนกันเป็นภาคไทยไงไม่มีซาวแท็กด้วย
ก็มันเหมือนกัน เออ ก็มันเหมือนกันนะคะ
ใช่ไหม สนุกมากๆเลยนะฮะแหมวันนี้ส่งเข้ามาได้เลยนะครับ 4825555นะครับวันนี้แต่งชุดคุณหมอมาขนาดนี้แล้วนะยังรออยู่นะครับแหมทักทายนะครับนิวกับผู้หญิงที่สวยที่สุด
เอาล่ะ ค่ะ อ้าว
สำหรับผมอย่าง น้องแป้งครับคุณรันเมื่อวานส่งมาจีบเนตโตะวันนี้ส่งมาจีบแป้งคุณรัน
สวัสดีอ้าว เมื่อวานจีบพี่เนโตะเหรอคุณนาน
เห็นไหมงอนงอนเนี่ยโดน <laughs> เจอผมวางยา
เถียงกับพี่นิวไม่ออกอะเนี่ย
วันนี้แป้งเหมือนสาวยากุซ่าเลยเด็กใหม่หัดพิมพ์
จริงเหรอ
เขาเป็นอย่างนั้นจริงๆครับคุณเด็กใหม่หัดพิมพ์ครับเขาโหดจริงๆเด็กผู้หญิงคนนี้นะฮะ
สวัสดีแป้งวัตเตอร์ไฟโอ้ยมีแป้งวัตเตอร์ไฟด้วยนะและชาวข่าวภาคซ่าทุกคนค่ะ
คุณลูกแก้ว
ลูกแก้วโอ้สวัสดีค่ะ
ชอบอ่านชื่อลูกแก้วเป็นลูกเขียวตลอด <laughs> ลูกเขียว <laughs> ลูกแก้วใช่ไหมฮะ
สวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะคะแต่ว่าตอนนี้ต้องพักสักครู่เพราะว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาถกเถียงกันอย่างแน่นอนกับประเด็นที่ว่าชอบดูหนังซาวด์แทร็กหรือว่าภาคไทยมากกว่ากันนะคะตอนนี้พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวกลับมาค่ะ
ครับผม ครับผม